<coughs> พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กำลังสิไปหาน้องแคนพี่น้องเอ๋ย <laughs> กำลังสิไปหาน้องแคน คิดฮอดน้องแคนแฮง <laughs> โอ๊ย กูหัวหาสิแตกหยังวะ แม่นพี่น้อง กำลังสิไปหาน้องแคน ไปคนเดียวพี่น้องเอ๋ย แม่นแล้ว ไปคนเดียว คิดฮอดน้องแคน สิไปหาน้องแคนก่อนเด้อ ป้าลุง <laughs> โอ๊ย มาฮอดแล้วพี่น้อง
สบายดีลุง
เออ สบายดี สบายดี บ่ได้เกี่ยวข้าวติมื้อนี้นะ
บ่ เฮาหิ้วข้าวลุง หิ้วข้าวมา
เออ
มันก็แล้ว แต่ว่ามาตาก หิ้วก็แล้ว
มาฮอดแล้ว
น้องแคนโทรหาเจ้า เพิ่นเล่นโทรศัพท์
<laughs> เอ้า อุตส่าห์แอบมาผู้เดียว เพิ่นยังตามมาอยู่เนาะ หนุ่มๆ พี่น้องเอ๋ย มาคนเดียวก็ตามมา โอ้ย เสียแผนเบิดเลยเด้นี่ รถไผอะนะ รถไผวะ รถไผวะ ส่งหน่วยกล้าตายเข้าไป <coughs>
สาวบัวไลครับ
ทำเป็นเงียบ แอบกินเงียบๆ บ่เดี๋ยวนี้ บ่
สบายดีพี่น้อง
แคน
สบายดีนะแม่ลูก
แคน เฮ็ดแนวใดแคน
น้องแคน สบายดีนะแม่ลูก
ใส่น้องนันไปใส่
พี่จ้า
น้องนัน
สบายดีป้าลุง
ลงมาพี่ ลงมา เร็ว
ๆ ได้ไปหาลุงนะลูก บ่ได้ส่งมาคิดฮอด
ฮะ มันจ่มแล้วบ่ฮะ
จ่มเลย
ฮะ
จ่มคิดฮอดมา บ่กล้าลงหาบาด
ลงมา
หน้ากล้องกับหลังกล้องคนละอย่างอะ
เออ
ไปโทรหาลุงสองเทื่อมา อาย
ลุงโทรมาน่ะ ผู้ใดหาบสายน่ะบ่ หึ คือบ่เว้าซะ ถามว่าไผเว้า ไผเว้าก็บ่ปาก มาได้แหม
มาแล้วก็จ่ม
ลงมา
ลุงนะแม่น้องแคน สบายดีป้าลุงหมดจุกจุกคนเนาะ ทางลุงบอยพร้อม ทีมงานลุงบอย
ลุงบ่เห็น
ลงมาพี้
ไปหาลุงนะแม่ลูก
ลงมาหาลุงนะแม่
ไปไหนเว้ย เราบ่เอาเมือดอก
มันบ่ย่านเอาเมือนะเดี๋ยวนี้นะ มันบ่ย่านซ้ำว่าแต่ซวน ก็ได้ว่าเกี่ยวข้าวซะดอก ตากบ่นี่นะ ตากข้าวไว้ เกี่ยวประดับเอา เกี่ยวเป็นกำเอา โอ้ น้ำออกบ่อมาจากหั้น ตากข้าว บ่ได้ขุดน้ำส้างเลยบ่
บ่ได้ขุด กินน้ำได้เลยแหละบาดนี้
มันกินได้อยู่บ่
ข้อยว่าคือสิได้อยู่
มันจางอยู่ เออ มันกินได้ก็ มันหักดีอยู่บ่วะ
มันบ่ดี
มันบ่ดีปานใด มัน ไปขวดน้ำส้างโลด ขุดส้างน้อยๆนะ พอได้กิน บ่ มันหักอัน มันแส่อันนั้นเด้ แส่ PVC เนาะ มา ลงมาพี้ ลงมาให้มันสมคิดฮอดกันแหน่
คือว่าอยากได้งัวเพิ่น
ยังว่าบ่แล้ว บ่อยากได้งัวนะ
ยังจ่ม
อยากได้งัว
เอาบ่งัวลุงนะ ฮะ บ่
เอาได้ไหม
เอาหน่อยได้เดี๋ยวนี้ บ่ ฮะ นี่คือลาย
โทรหาลุงได้ยิน
เบิ่งดูพี่น้อง ความสามารถพิเศษคุยกับ FC <laughs> แฟนตี้ <laughs> เว้านำเพิ่นได้ไหมลูก เอากล้องยับออกลูก เอากล้องยับออก เอา เออ จับส่ำนั้นแหละลูก อยู่ผู้เดียวลูก
ผู้เดียว ผู้เดียว
อย่าเอาใกล้หน้าลูกกล้องนะ เอายับออกมา อย่าเอาใกล้หน้า มันเป็นตาแพงได้อินหมาน้อย
ขุดน้ำส้าง
ขุดน้ำส้างลูก
ขุดน้ำส้าง
เออ โดย โดยลูก เออ <laughs> ทั้งเออทั้งโดย <laughs> บ๊ายบายป้านะแม่ เออ <laughs> เป็นตาซังเนาะ เพิ่นวางไปแล้วลูก หึ ยิ้มนะแม่ บ่ เจ้าคิดฮอดลุงอยู่บ่ หึ หึ โอ้ย เว้าดีๆ คิดฮอดอีหลีติ หึ บ่แม่นแผนการอยากไปเมืองซื่อๆ ติ บ่แม่นเนาะ หึ บ่ เจ้าบ่ได้ฝันบ่ลูก หึ เจ้าบ่ได้ฝันบ่ สิถามเลขเลยบัดนี้ เค้นเลข ถามไว้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ เจ้าฝันอยู่ลูก บอกลุงดู ฮะ บ่ บ่ได้ฝันก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวใกล้มื้อเลขออกแล้วฝันเด้อ เข้าใจอยู่ มื้อวานนี่ว่าสิเอา 400 ล้าน
น้องแคนบอกซื้อเลขแมงกะเบื้อ
ไผ
น้องแคน
แคนซะว่าบ่ได้ฝัน หือ
เลขแมงกะเบื้อ
59 กับหยังอาม อามี่
19 59 99
พี่น้อง 19 19 59 99 นำโลดมื้อแลงนะ เวียด บ่ หึ จะเว้าดีบ่ เจ้าคือว่าบ่ได้ฝันซะ จะฝันบ่เลขนะลูก เบิ่ง เบิ่ง มาเว้าสู่ลุงฟังดูค่ะ
ฝันเมื่อวาน
แน่ คือบ่บอกลุงซะนา เออ ลุงบ่ได้ถาม โทษที <laughs> มื้อวาน เออ มื้อวานนี่บ่ได้ถามเลขนำมัน ฝันแต่มื้อวาน อย่าลืมว่าซั่น มื้อนี้วันที่เท่าใดนี่ อามี่
มื้อนี้ 18
8 9 10 11 12 13 14 15 16 <coughs> ตอนนั้นก็บอกวันที่ 22 23 24 25 26 27 28 29 30 เออ ส่ำกัน ตอนนั้นก็บอกวันที่ 22 มันออกวันที่ 1
ได้แล้วละ
อันนี้มาบอกวันที่ 8 วันที่ 16 พี่น้อง ส่ำกัน ระยะห่าง แมงกะเบื้อ 19 โควิด 19 นะ สิมาออกนะ แม่นบ่ แม่นบ่ลูกหล่ะ นั่งดีๆ หน่อยติเด้ สิขึ้นมานั่งตักพี้ บ่ หึ ไปบ่ เพิ่นเมือนอนนำลุงนะ ไปบ่ บ่ลูก หึ ไปอยู่ วันอาทิตย์จั่งมา ไปบ่ หึ บอกแล้วพี่น้อง <laughs> พี่น้องได้เลขมาเลยเด้อบัดนี้ ที่เจ้า <laughs> โอ้ย มาบ่เสียเที่ยวเว้ย มื้อนี้เว้ย จื่อไว้เด้อ จื่อไว้ จื่อไว้ อย่าลืมตาม 19 59 99 แคนน้อย เอา <laughs> บัดเขินยังบัดนี้ หือ หมอ หือ พี่น้องก็ยังคิดฮอดน้องแคน ก็เลยมาหาน้องแคน เชื่อข้อยอยู่ เชื่อข้อยอยู่บ่ ต้องเชื่อข้อยนะ ต้องเชื่อ บรรยากาศกำลังเป็นใจพี่น้องเอ้ย ตอนแรกเฮาว่าสิพาหนุ่มๆ มาแล้วกะ คันแม่นเขาเกี่ยวข้าวก็สิเกี่ยวข้าวซอยว่านะ บ่ได้เก็บภาพเก็บหยัง น้ำใสเลยเนาะ ปลาคือสิไปเบิดเลย
ปลานี่
ในไสบ่อนไปเอาแมงคาม
เด้ พวกไอ้ต้นนี้หุ้มห่างเด้ ต้นนี้หุ้มอยู่
เออ ก็ผักอีหุ่มนะ
แม่
หลายโพดบ่
ฮะ
หลายโพด
เออ ก็พอมีอยู่ เอาเหมือน 10 กว่าโตพุ่น 15 16 โต
มาขวัดสางพี่น้อง มาเห็นหญ้าแล้วสะออน มาเห็นหญ้าแล้วอยากสะออน อยากกินหญ้าแทนควาย <laughs> มันงามโพด อยากกินแทนงัวอยู่เฮือนเลยอะ ของเขาเจ้าบ่มีงัวบ่มีควายเนาะ แล้วจั่งว่าแคนน้อยมันอยากได้งัวนะ พู้นไปไสแหละ หึ ไปไสแหละแคนน้อยนะ
ไปเข้าห้องน้ำ
ฮะ
ไปเข้าห้องน้ำ
พู้นนะ ขี่รถไปฮอดพู้นแหละ
อ้าว เมือไปเข้าห้องน้ำก่อนว่าซั่น เฮาน่ะบ่ได้เกียมหยัง เกียมแต่โต
บ่ได้เมือพี่น้องเอ้ย มาเห็นแบบย่างขึ้นมาพอเห็นข้าวสุก
ก็เลยจัดใส่บ่
เออ มีคนบอกว่าสรุปบ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ สรุป
ยังอยากให้ปิดอยู่บ่
สรุปพี่น้อง สรุปเกี่ยวข้าวแล้วพู้นแหละ มันยังยากอยู่ ยุบหน้า เออ ยุบหน้ายุบหลังอยู่
ยามเวียกพี่น้อง
ไอ้ขวัญน่ะ ตั้งใจมาเกี่ยวข้าวบ่ จั่งว่าถือเกี่ยวมัน
แม่น
ถุงมือมี
ถุงมือเรียบร้อย
ครบสูตรป้าลุงเอ้ย
ลุงสิเมือแล้วได๋ ลุงสิเมือปาแล้วได๋ แคนน้อย สบายดีป้าลุงเร็ว
สบายดีป้าลุง
มื้อหน้าพ้อกันใหม่ ว้าว
มื้อหน้าพ้อกันใหม่
มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สิเมือแล้ว สิเอาน้องแคนเมือนำ คิดฮอดน้องแคน น้องแคนใหญ่ ซ่างว่า บ่ มื้อวานนี่ลุงเว้ากับไผนะ เจ้าฮู้อยู่ ฮะ เออ ไอ้แคนบ่ฮู้ โอเค โอเค ฉันรอดไป <laughs> ส่ำนี้